งัวออกลูก มาบ่ทัน แป๊บเดียวออกแล้ว ออกลูกแล้ว โอ้ มาบ่ทันครับ งัวน่ะ ออกลูก เอามาผูกไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ คลอดลูกแล้ว น้องยังติด รกยังติดท้ายอยู่เลย ตัวผู้หรือตัวเมีย หืม ตัวผู้หรือตัวเมียนั่นน่ะ บ่ฮู้ว่าดุบ่ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง โอ้ย ทารก ทารกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี่ หืม เบิ่งดู ลุก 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 ลุกได้ ลุกได้บ่น่ะ ลุกได้บ่ เออ แม่มันก็เลียทำความสะอาด ออกทำความสะอาดให้ หืม เอาเลียทำความสะอาด ไหน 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 ตัวผู้หรือตัวเมียเบิ่งดู ดูบ่ อย่าเพิ่งลุก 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 อึ๊บ นั่น โอ้ย ตัวเมีย ปล่อยคลอดตามธรรมชาติครับ เลี้ยงงัว บ่แม่นงัวผมดอก เป็นงัวของพี่สาว สมัยที่แกะเล็บดินี่ แกะเล็บไปกี้กิน ยังกินหญ้าเสยอยู่ เออ กัดหญ้าออก ลุก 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 มันสิลุกเอง ตึ๊บ โอ้ เก่ง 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 ตึม โอ้ย ตัวเมีย ตัวเมียจ้า เป็นตัวเมีย ปลอดภัยแล้วนะ บัดนี้เขาก็สิเอารกมัน เอาน่องมัน เขาเอิ้นน่องงัวนะ เอาไปกินนะครับ เอาไปต้มยำต้มแซ่บก็แล้วแต่ ขายโลหนึ่ง 200 นะ เขาไปขายนำตลาดนะ กิโลหนึ่งก็น่าที่ 100 200 เอาลุก ลุก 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 นู่นพ่อพันธุ์อยู่ทางพุ้น แล้วคลอดแล้ว เป็นตัวเมีย ดูบ่ ดูบ่ ตัวเมียบ่ เป็นตัวเมียบ่ บ่ดุนะ บ่ดุนะ เป็นตัวเมีย เป็นตัวเมีย มาเบิ่ง มาเบิ่งซื่อๆ เนี่ย ว่าลูกปลอดภัยบ่ เจ็บขาเจ็บหยังบ่นี่ เห็นบ่นั่น นั่น นั่น จะลุกแล้ว เห็นบ่นั่น ลุก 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 อีกสักพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งขาแข็ง ขาแข็งแรงก็ลุกได้นะ เดี๋ยวค่อยลุกนะ เดี๋ยวค่อยลุก บ่ดุนะ บ่ดุนะ บ่ดุน่ะ นะ ก็ดุอยู่นะ สัญชาตญาณของแม่ เสียวฟางปูให้เด้ เสียวฟางปูให้เนี่ย ดุ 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 เดี๋ยวเชือกพันคอลูกเด้นั่น เห็นบ่นั่น ลุกบ่ทันได้ ลุกบ่ทันได้ นอนพักก่อน นอนพักก่อน เพิ่งออกมานั่นน่ะ ออกมาก็มืนตาเลย ดูโลกเลย ปูฟางให้ลูกที่บ่ได้โดนดิน ขี้ดิน ลุกได้กินนมตัวนี้ เป็นวัวเพศผู้ โอ้ย เพศเมียนะครับ เพิ่งคลอดได้ประมาณ 30 นาที ไอ้ตัวลูกก็จะลุกแล้ว หานมแล้วนั่น หานมแล้วนั่น หานมแล้ว หานม หานม ต้องลุกได้ก่อนค่อยกินนม ลุก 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 ลุกเองนะ สัญชาตญาณแม่เธอดูอยู่ กึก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  ลุก ลุก หนึ่ง สอง สาม โอ้ ลุก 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 เดี๋ยวลุกก็เซถลานั่นแหละ พยายาม พยายาม มีความพยายาม ลุกได้ก็กินนมเลยดิเนี่ย ไม่รู้นมแม่มีน้ำยัง เป็นลูกวัวเพศเมีย โอ้ย แม่ก็ทำความสะอาด รกไม่ได้ตัดนะครับ ของธรรมชาติ โอ้โห เก่ง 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 เออ ขาหน้ายันเข้ามา ขาขวาน่ะ เอา ลุก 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 โอ้ ลุก ลุก ลุกได้แล้ว เอา ลุก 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 ค่อยๆ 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 โอ้ เก่ง อย่าเดินนะ เดินแล้วล้มเลยนะ นั่น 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 เดี๋ยวขาแข้งหัก ขาแข้งหัก โอ้ เก่ง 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 วัวนี่ลุกได้ ยืนได้ ลุกได้ภายใน 2-3 ชั่วโมง ไม่เหมือนคนนี่ โอ้ คนเนี่ย เกือบปี เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดให้ก่อนนะ เพศเมีย โอเค โอเค ปลอดภัยแล้วนะ นะ นะ ตาไปแล้วนะ อยู่กับแม่นะ เดี๋ยวตาแวะมาดูอีกนะ เดี๋ยวตาแวะมาดูอีกนะ ลุกได้ก่อนนะ โอเคนะ